การดี
สวัสดีเจ้า วันนี้พบกับช่องครูเปีย Channel
มันก็จะ จะจาย
สาระดีมีประโยชน์มานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟังนะเจ้า
เตื้อนั้นมันจะกึดไปที่อื่น ถ้าตามภาษาพุทธเจ้า
วันนี้ก็ปาน้องป๊อปปาครอบครัวลุงแมวพ่อป้อมมานะเจ้า
เปิ้นฮ้องว่ามันไม่ฟุ้งซ่าน
เพื่อที่จะมา
มันกึดก็ฟุ้งซ่าน
โก
ทีนี้ละก่อนมาอยู่กับตัวเก่าหรอก
นผมนะคะโกนผมน้องป๊อปปี้ลูกบ่าวเนาะ
มันจะฟุ้งซ่าน
จะได้อุปสมบทนะวันพรุ่งนี้นะคะที่
มันกึดไปต่างๆนานากึดห้ามกึดนี่
วัดจังกระดาษเฮาไปขึ้นอุโบสถปุ้นแต่วันนี้
เดี๋ยวมันก็บ่ตั้งใจ
มาโกนหัวก่อน
ต้องเป็นบารมีเนาะ
หรือว่ามาโกนผมก่อนนะเจ้า
จ้างตอนเมื่องาย
จะ บรรพชาพรุ่งนี้เช้าที่วัดศรีกอเก้าเฮา
ห้องเข้าเป่าขวัญเหตุกรรมหนึ่ง
นะเจ้าเนาะ
หลังจากนั้นบ่ายโมงตรงเป๊ะ
วันนี้โกนผม พรุ่งนี้เช้ามาบรรพชาที่นี่
เราก็จะเข้าสู่พิธีกรรม
แล้วก็จากนั้นไปขึ้น
ทางพุทธศาสนา
อุปสมบท บ่าย 2 โมงที่วัดจังกระดาษนะเจ้า
เป็นต้นว่า
เดี๋ยวก็คงจะมีการโกนผมเนาะอันนี้ก็เตรียมไว้นะคะ
จะได้ มีการเข้าสู่
เตรียมไว้นะคะเนี่ย
บรรพชาอุปสมบท
นะ มาฮู้ว่าวันนี้จะมีกี่รูป
เป็น
จะมีกี่คน
แล้วก็ใช้เวลา
อ๋อป้าปองมาแล้วป้าปองมาแล้ว
ค่อนข้างที่จะ
นะคะ ป้าปองก็มาแล้วเนาะ
กระชั้นชิดในวันพรุ่งนี้
นะ นี่เต็มยศนะเจ้า
บ่เมินญาติโยมท่านทั้งหลาย
จะมาโกนผมป๊อปปี้
เพราะทุกปีนั้นอาจจะเมิน
เนาะ นะโอเค มาซูมนี่หน่อยมาซูมนี่หน่อย
แต่ปีนี้นั้น ด้วยสถานการณ์
ปาโครงการ
โรคภัยไข้เจ็บ มันนักหนาจะรีอยู่
พอดีมันเป็น
เพราะฉะนั้นตัวตึงเปิ้ลตึงตัว
โครงการบรรพชาฤดูร้อนของวัดศรีกอเก้าเนาะนะคะเป็นโครงการ
ฉะนั้นก็ ใช้เวลาแบบประเมิน
นะคะ เป็นโครงการ
ใช้เวลามอกประมาณชั่วโมง
นะเจ้าเนาะ เราก็เข้ามาอยู่
วันนี้ห้าแล้วมีไหนครับ
อันนะคะเตรียม
มาแล้วยัง วัดปากทางวัดกลางทุ่งมาแล้วยังปารามาแล้วยัง
โกนผมนะคะ
เปิ้นจะมาหรือบ่มา
อายุสูงสุดอายุนักได้นั่งคนแรก
ถ้าเปิ้นมาเขาก็รอได้แต่ถ้าเปิ้นบ่มา
นะคะ นะคะ
เขารอก็เสียเวลา
เจ้า
รอประเดี๋ยวนี้มันจะเวลามันจะเลยแล้วมันต้องรอ
โปรดได้ทรง ได้อนุญาตให้ตัวผมทั้งหลายทางนั้น เข้าสู่ผ้ากาสาวพัสเพื่อจะได้บรรพชาอุปสมบท ลูกๆทั้งหลายผมขอทั้งหลายนี้ที่ผ่านมา ได้ประพฤติปฏิบัติด้วยกายกรรมเก้าอี้ที่เดิม นั่งคุกเข่า นั่งคุกเข่าแล้วกราบลงงามๆตรงหน้า
จ้า
ตักของพ่อแม่กราบหนึ่งเอากราบพร้อมกันกราบหนึ่ง
นะ
กราบสอง กราบสามแล้วขึ้นเอาหน้า หมอบลงตักพ่อแม่
หมอบตรงตักหน้าหมอบตรงตัก
เอาหน้า
เจ้า
ผมที่จะขอบวชเอาหน้าหมอบลงตักของพ่อและแม่เอาหมอบลง
ว่าเลย ตั้งใจนะลูก9 วันไปไทยอดทนเอา อยู่ดี
หมอบหน้าตักของ
เยอะเสร็จแล้วก็จะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
พ่อครับ
สุขภาพหาย
แม่ครับ วันนี้ผมทั้งหลาย ขออนุญาตนะครับใน
เออ
ที่มาอนุญาตให้ผมเขาในวันนี้ ก็ขออนุญาตผมเขา
ขอลูก มีความสำเร็จในข้อ
มีจุสงฆ์ที่ดีในบวรพระพุทธศาสนา
นะคะสอนเสร็จ เด็กนักนักฟัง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 
ปู่ครับย่าครับ
นะคะ
ตาครับยายครับพ่อครับแม่ครับ
สุขภาพดีๆตัวเด้ อนะ
ผมทั้งหลาย ได้มี10 นิ้ มากราบขออนุญาต
ลูก
ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอนุญาตให้ตัวผมทั้งหลายนั้น
เออ
ได้บรรพชาอุปสมบทนะครับที่ล่วงแล้วผ่านมาผมเขาทั้งหลายได้ประพฤติอาจจะผิดพลาดด้วยประการฉันใดก็ดี
ตอนนี้
ขอโปรดได้
ลูก
อภัยให้ตัวผมเขาทั้งหลายนะครับเน้อ
เราก็จะมานะคะตัดผมให้ป๊อปปี้นะเจ้าเนาะ ก็ขอป๊อปปี้
ห้ามภาพครับใครจะภาพครับ
นะแต่วันนี้จะได้ เริ่มโกนผม แล้วก็จะได้ นะคะ บวชบรรพชาต่อไปนะคะขอมีแต่สิ่งดีๆเนอะขอ ค่ะอ่ะลุงพันธุ์ไป เดี๋ยวลุงแมวเข้ามา เข้ามา ค่ะ ลุงแมวเข้ามา
ต้องเอาลึก
ครับนะคะอวยพรให้หลาน อวยพรให้หลานตัว นะ ค่ะนักๆตัดนักๆ ตัดนักๆเลยผมยาวเดี๋ยวเปิ้ลจะกันหมดละเดี๋ยวเปิ้ลจะโกน ป้าป่องเข้ามา ค่ะ ค่ะ
ศรัทธาญาติโยมพ่อแม่ปู่ย่าตายายตัดใส่ใบบัวเลย
ค่ะ เข้ามา
โอ้โห
<laughs> ค่อยๆค่อยๆ บ่ต้องรีบนะคะ ภาพนิ่งจ้ะป้าป้อม เจ้า
มันต้องเอาลึกกระป๋องมันเสียวหัว
มันต้องไปลึก ค่ะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
จะโดนหนังหัวละ
ป้าป้อมมาน้องปอตัดไปเรื่อยๆลูก นะคะ วันนี้ก็มีครอบครัวนะคะ ป้า คือคุณลุงคุณป้าเนาะครอบครัวลุงพานป้าป๋อง ลุงแมวป้าป้อมนะเจ้าเนาะ ลุงปุ๊บ่ได้มาลุงปุ๊อยู่ท่าตอนเนาะลุงปุ๊ก็ส่งใจมาเนอะวันนี้ได้มาปลงผม นะคะ ลูกหลานเอา เนาะนะคะ แม่ตัดหาม
ป้าอุ้ย
โอเค
เดี๋ยวถ่ายรูปนิ่ง
ถ่ายรูปนิ่งลูก มาถ่ายรูปนิ่งกัน
มาต้อง ปิดวิดีโอก่อนก็ได้ป้า
ถ่ายรูป
ขอถอดเสื้อกำเนิด ขอถอดเสื้อกำเนิดเพื่อมันเหมือนกันหรอ
เนี่ยขอไปเนี่ย
กำก่อน ขอถอดเสื้อกำเนิด ถอดเสื้อถอดเสื้อไอ้กำ เดี๋ยวขอถอดเสื้อนะครับเพื่อมันเหมือนกันหน่อย
มา ถอดก็ถอด
หนึ่ง
จะเป็นนี้ม
เตรียมมาโกนผม เจ้ามีผู้ปกครองมาส่งกันเยอะมาก
ถ้าเป็นนั้นคนภาคกลางนี่เพื่อจะเอา
ตอนนี้เราจะโกนผม
ข้าวปิ้งข้าวตาเหนือไปเนาะ
ค่ะ
ทางภาคเหนือเขาเนี่ยมี
ค่ะ ตอนนี้ก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ
ที่ว่าเอาบาทได้อู้ตอนนี้เนาะ
จ้า ค่ะครึ่งทางแล้วนะคะ ไปก็ตามด้วยคิ้ว อะไรฮะคิ้ว โกนคิ้ว โกนคิ้ว นะเจ้าตอนนี้ก็ถือว่าได้โกนผมหรือว่าปลงผมเสร็จเรียบร้อยนะเจ้าเนาะ
เพราะโรคภัยไข้เจ็บ มันนักอยู่เพราะฉะนั้นเปิดอนุญาตให้จับ
เสร็จพิธีละในเรื่องของการโกนผมหรือปลงผมเดี๋ยวก็คงจะกลับบ้านนะคะ
เก้าอี้ก็ดีละ เพราะฉะนั้นก็
เพื่อที่ไปเอาสังฆทานไปไว้วัดแถมนะเจ้า
โปรดให้พี่น้องญาติโยม ได้ทำความเข้าใจไปเด้อ
แล้วพรุ่งนี้เช้าต้องมาบรรพชาโดยเปิ้ลอีกครั้งหนึ่ง8 โมงเกิน8 โมงเช้าเนาะจากนั้นก็บ่าย 2ไปเป๊กที่วัดช่างกระดาษนะเจ้า คลิปนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการผมการโกนผมปลงผมอะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณครอบครัวลุงพันธุ์ป้าปองลุงแมว ป้าป้อมน้องปอตัวเนาะอนุโมทนาบุญด้วยกันนะเจ้า
อนุโมทนา เจ้า
ขอฝากตัวนะเจ้าคลิปปลงผมหรือว่าโกนผมนะ
เจ้าอนุโมทนาบุญเจ้า
ชอบอยู่ในขอกดไลค์ใช่ได้ก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะเจ้า Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจช่องครูเปีย Channel ตัวเราจะได้ทำคลิปดีๆมานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันต่อๆไปแหมนะเจ้าสำหรับคลิปนี้ขอโมทนาสาธุนะเจุ้า
บ๊ายบาย สา ธุ อนุโมทนาสาธ บ๊ายบาย